สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรม Hangout ชุดที่ สิบ นะครับ เป็นของตัวละคร Kaveh นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ตอนจบนะครับจะมีทั้งหมด ห้า แบบนะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เรานะครับเริ่ม quest มานะเราจะเห็นคาเวนะครับคุยกับลูกค้าอยู่นะ แล้วก็มีการเถียงกันนิดหน่อยนะครับ คาเวก็เลยเข้ามาในร้านเหล้า เอ่อตัวเราเนี่ยก็เลยเดินตามเข้ามานะครับ ก็มา คุยต่างๆปัญหาต่างๆกับคาเวนะครับ ก็จะมีทางเลือกตรงนี้มานะครับ จะมีโน้มน้าวลูกค้าเมื่อกี้ด้วยกันไหม แล้วก็อยากหาอะไรทำเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหมนะครับ ก็จะเป็นทางแยกตอนจบแต่ละแบบนะ เรามาเลือกเอ่อไปโน้มน้าวลูกค้าด้วยกันก่อนนะครับ หลังจากที่เรากับคาเวนะครับ ตามลูกค้ามานะ ก็ได้รู้ความจริงว่าลูกค้านะครับเป็นชาวทะเลทรายกลุ่มเอเลไมนะครับ ตั้งใจจะตั้งเอ่อสร้างห้องสมุดให้กับเด็กๆชาวทะเลทรายได้เรียนกันนะครับ ก็เลยมีการขอลดงบประมาณต่างๆนะครับ ทำให้คาเวเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนะ แล้วพอเราได้รู้ความจริงเนี่ย ก็เลยได้มาปรึกษากับนักเดินทางนะครับ ว่าจะเลือกวิธีไหนดีนะครับ เอ่อพอถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนจบทั้งสองแบบแล้วนะ ลองเปลี่ยนสไตล์ใหม่จะเป็นตอนจบแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ระดมทุนจากนักธุรกิจคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นตอนจบแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเปลี่ยนสไตล์ใหม่ ตอนจบแบบแรกนะครับ ตอนจบแบบที่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เรารู้ความจริงเกี่ยวกับลูกค้าของคาเวแล้วนะครับ เราก็ได้ไปกำจัด monster ที่จะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านอารุนะครับ เพื่อที่จะขนวัสดุมาทำห้องสมุดได้ง่ายขึ้นนะ จะได้ไม่โดน monster ขัดขวางนะครับ ก็ มาร่วมกันสร้างสไตล์ใหม่ของห้องสมุดนะครับ ก็จะใช้งบประมาณลดลง เจ็ดสิบ เอ่อ ใช้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีนะ ก็จะสร้างเสร็จนะครับ หรือกี่เดือนนะ เก้นจำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คือเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้แต่ลืมแล้วนะครับ เออ ตอนจบแบบที่หนึ่งก็จะเป็นแม่พิมพ์แห่งอนาคตนะครับ เพื่อที่จะมอบความหวังแก่คนอื่นในอนาคตแล้ว ความยากลำบากตอนนี้ไม่ควรค่าแก่การพูดถึงเลยสักนิดนะครับ ก็จะเป็นตอนจบแบบแรกนะครับ น่ารักมากเลยนะ ตอนจบแบบที่สองนะครับ ให้เรากลับมารับ quest ตรงนี้นะครับ เรื่องราวที่ซ่อนอยู่นะครับ กดเล่นเกมต่อได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางแยกตอนจบแบบที่สองนะ ให้เราเลือกระดมทุนจากนักธุรกิจคนอื่นนะครับ ตอนจบในแบบที่สองนะครับ ก็ อ่าเราก็ไปหานักลงทุนต่างๆนะครับ โดยการมาหาโดลี่นะครับ ให้น้องเนี่ยแนะนำนักลงทุนต่างๆให้เราหน่อย แต่ว่าก็ไปดิวไม่สำเร็จนะครับ เขาก็บอกว่าใช้ทุนมากเกินไป เขายังไม่สนใจนะครับ สุดท้ายนะครับ โดลี่ก็ตัดสินใจช่วยระดมทุนสร้าง ห้องสมุดให้กับพวกเรานะครับ ทำให้เอ่อทำสัญญาต่างๆกับคาเว เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตอนจบแบบที่สองนะครับ ทำสัญญาสำเร็จ เดี๋ยวจะต้องคืนทุนให้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตอนจบแบบที่สองนะ คือน่ารักมากๆเลยนะสำหรับตัวละครโดรินะครับ ที่แบบตอนแรกเก้งก็คิดว่าเขาคงจะไม่ช่วยหรอกมั้ง สุดท้ายน้องก็ช่วยนะครับ คือแบบน่ารักมากๆนะ ตอนนี้ก็ใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องก็ลองมาเล่นดูนะครับ ตอนจบแบบที่สามนะครับ ก็ให้เรากลับมารับ quest ตรงนี้นะครับ คุยเปิดใจในร้านเหล้านะ กดเล่นเกมต่อได้เลยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ให้เราตอบว่าอยากหาอะไรทำเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหมนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตอนจบแบบที่สามกับสี่ แล้วก็ตอนจบแบบที่ห้านะ ก็ทำไมคาเวถึงมาเป็นสถาปนิกล่ะ ก็จะเป็นตอนจบแบบที่สามกับสี่นะครับ ส่วน หาเงินจากงานอื่นแทนก็จะเป็นตอนจบแบบที่ห้านะครับ เรามาลองตอนจบแบบที่สามกับสี่นะครับ อ่า ทำไมคาเวถึงมาเป็นสถาปนิกนะครับ อ่า ถึงตรงนี้นะครับ คาเวก็จะเล่าว่าทำไมเขาถึงอยากมาเป็นสถาปนิกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ของคาเวนะครับ ที่ย้ายไปอยู่ฟองเตน แล้วก็หย่ากับพ่อของคาเวแล้ว ที่ว่าพ่อคาเวหายสาบสูญไปไม่รู้ว่าตายไปหรือว่ายังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านอัลไฮแตมนะครับ หรือว่าบ้านพี่แต้มนะ แล้วเราก็มาเจอสมุดบันทึกของแม่คาเวนะ แล้วเราก็กำลังเดารหัสผ่านกันอยู่นะครับ อ่า ก็จะมีตอนจบแบบที่สามกับแบบที่สี่นะครับ แบบที่สามก็จะให้เราตอบว่าลองไปถามคนรู้จักดูนะครับ แบบที่สี่ก็จะเป็นอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ อ่า เราจะมาตอบลองไปถามคนรู้จักดูนะครับ ข้อแรกเลย ตอนจบแบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นการที่ เรากับคาเว่นะครับ ไปหาไทนาริเพื่อหาเบาะแสในการปลดล็อก สมุดของแม่คาเวนะครับ อ่า แล้วก็ได้ไปเจอศาสตราจารย์ฮาร์ดี้นะครับ ที่เป็นอาจารย์ของแม่คาเวนะครับ เขาก็ได้ช่วยปลดล็อกสมุดนะครับ จากนั้นคาเวก็อ่านบันทึกของแม่เขาต่างๆนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปงานที่ไทนาริ เชิญคาเว่แล้วก็เรานะครับ ไปร่วมก็คืองาน เอ่อ ฉลองเรียนจบของโคเล่นะครับ ก็เป็นการรวมตัวละครแก๊งเพื่อนของเขานะครับ ก็เป็นตอนจบแบบที่สามนะครับ อ่า การพบปะในยามว่างนะ ไปสั่งสมความสุขและความรู้สึกตื่นเต้น ตื่น ตื้นตันใจเอาไว้เพื่อรับมือกับช่วงเวลาอันแสนยาวนานต่อจากนี้นะครับ ก็เป็นตอนจบแบบที่สามนะครับ ตอนจบแบบที่สี่นะครับ ให้เรากลับมาที่ quest ของเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำนะครับ กดเล่นเกมต่อได้เลย ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ทางแยกตอนจบแบบที่สี่นะ ให้เราตอบว่า หรืออย่าเพิ่งไปสนใจสมุดบันทึกของแม่คาเวนะครับ
そうだな。
อ่าตอนจบแบบที่สี่นะครับ เพื่อนๆหลังจากที่คุยกับคาเวมาเดินเล่นที่สถาบันเสร็จนะครับ แล้วก็จะเจอพี่แต้มนะครับ แล้วก็พูดคุยกันเยอะแยะ ตอนแรกก็คิดว่าเราอ่ะมาเดทกับคาเว แต่สุดท้ายเขาก็คือพูดเรื่องพี่แต้มไม่หยุดนะครับ อ่าพอเราถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีแอป achievement ลับนะครับ ให้เราอ่ามาอ่านชั้นหนังสือนะครับ สามเล่มนะ อ่าเล่มแรกก็เป็นตรงนี้นะ สารานุกรมนานาพันธุ์ในป่านะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เล่มที่สองนะครับ วิวัฒนาการของอักษรโบราณนะครับ แล้วก็เล่มที่สามตรงนี้นะ อยู่ในมุมนี้เลย ภาพเล่าของสถาปัตยกรรมโบราณนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้เสร็จสิ้น อ่า achievement ลับนะครับ นี่เลยเป็นเอ่อสมัยวัยเรียนนะครับ อ่านหนังสือที่มีโน้ตจดเอาไว้ในวังแห่งปัญญานะครับ ก็เป็นหนังสือที่คาเวได้จดโน้ตเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันอ่านยากมากเลย เขาก็เลยเอาไปซ่อนไว้อยู่ที่ชั้นแบบลึกๆนะครับ อ่า คาเวก็เลยเถียงกับพี่แต้มนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อกันเลยครับ ตอนจบแบบที่สี่นะครับ หลังจากที่เราเดินเล่นที่สถาบันเสร็จนะครับ ก็ไปเดินเล่นที่ท่าเรืออัลมอสนะครับ แล้วก็ได้เจอสะพานที่พี่แต้มเป็นคน เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ คาเวเป็นคนออกแบบนะครับ อ่า แล้วก็มาจบที่พีระมิดนะครับ มาดูแบบวิวต่างๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คาเวก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่เขารู้สึกแบบหมด passion เขาก็จะมาที่นี่เพื่อแบบ เอ่อ ผ่อนคลายแล้วก็หา passion ต่างๆของเขานะครับ อ่า ก็เป็นตอนจบในแบบที่สี่นะครับ ภายใต้หมู่ดาวสักวันหนึ่งความเจ็บปวดของฉันจะสลายไปพร้อมกับชีวิตที่จบลง แต่ผลงานจะยังคงอยู่ตลอดไปนะครับ
何か忘れているような。
ก็เป็นตอนจบแบบที่สี่นะ
まあいいでしょう。
ได้ออกเดทนิดหน่อยนะครับส่วนมากก็อยู่กับพี่แต้มนะอ่าก็จะเป็นตอนจบในแบบที่สี่นะครับ
また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。
ตอนจบแบบที่ห้านะครับ ให้เรากลับมารับ quest ที่ เอ่อ คุยเปิดใจในร้านเหล้านะครับ กดเล่นเกมต่อได้เลย ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราตอบว่าอยากหาอะไรทำเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหมนะครับ ก็จะตอบข้อที่สองนะครับ
賛成だ。し。
แล้วก็ตอบหาเงินจากงานอื่นแทนนะครับ ข้อที่สองเหมือนกันนะ ก็จะเป็นตอนจบแบบที่ห้านะครับ
金を稼ぐか。
ตอนจบแบบที่ห้านะครับ ก็คือเนื้อเรื่องจะยาวหน่อยนะ ก็คือเราไปหากับคาเวนะครับ ไปหารุ่นพี่ของคาเวนะครับ ก็คือรุ่นพี่อารุคามินะครับ อ่า เป็นเขาก็เปิด เอ่อ สอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับสถาปนิกนี่แหละนะครับ แล้วคาเวก็ได้รับหน้าที่ไปเป็นอาจารย์ไปลองสอนดูนะครับ แล้วก็ได้ค่าตอบแทนที่สูงมากนะ พอคาเวสอนเนี่ยก็ได้รู้ว่ารุ่นพี่เนี่ยเป็นพวกหลอกลวงนะครับ ให้พ่อแม่ของนักเรียนเนี่ยไปกู้เงินมาเรียนค่าเทอมที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้คาเวเนี่ยไป เอ่อจัดการนะครับ โดยการไปบอกไซโน่นะว่าเออรุ่นพี่เนี่ยเป็นพวกหลอกลวงนะไซโน่ก็ได้จับรุ่นพี่ไปนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคาเวก็กลับมาสอนนักเรียนนะครับอ่าสอนช่วงเวลาที่เขาว่างนะครับ หรือว่าสอนฟรีนั่นเองหลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลงนะครับ ก็จะเป็นตอนจบในแบบที่ ห้า นะครับ การเรียนคาบแรกนะ นั่นเป็นสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดในใจเธอ และเป็นที่หลบภัยเฉพาะแค่ของเธอคนเดียวด้วยนะ ก็เป็นการที่ให้
情報提供者から知らせがあったわ。
นักเรียนนะครับ ได้ลองวาด
どうやらまた新たな変数が現れたようね。
สถาปั ตยกรรมของตัวเองนะครับ ดูลองออกแบบดูนั่นเอง ก็เป็นตอนจบแบบที่ ห้า นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำ quest จบทั้ง ห้า ตอน ห้า แบบแล้วนะครับ เราก็จะได้ achievement ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ศิลปะและชีวิตนะครับ สมัยวัยเรียน ความโรแมนติกของสถาปนิกนะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีตรง quest ด้วยนะครับ นี่เลย quest ระดับตำนานนะครับ แล้วก็กระเป๋าคาเวอย่าลืมมารับนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรม Hangout หรือว่าการออกเดทกับตัวละครคาเวนะครับ ก็สำหรับเก้นนะครับชอบตอนจบแบบที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนๆคนไหนชอบตอนจบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อืม แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเนื้อเรื่องเนี่ยก็แนะนำให้เล่นเองนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็ดูคลิปของเก้นเป็นไกด์ได้นะครับ เพราะว่าจะแยกตอนจบของแต่ละตอนทำ time stamp ให้เพื่อนๆกดดูได้เลย แล้วก็มี achievement แยกให้ด้วยนะครับ อ่า ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย